คู่มืออธิษฐานแห่งชาติ สี่สิบ วัน โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับ กปท และกปพ Love Thailand in Prayer ขับเคลื่อนพันธกิจรักประเทศไทย
วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ อธิษฐานแบบคนยาม พระคัมภีร์หนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อหนึ่ง เพราะฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดที่ทั้งหมด ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้วิงวอนอธิษฐาน ทูลขอและขอบพระคุณเพื่อทุกคน ในพระคัมภีร์เนหมีบทที่สี่ข้อหก เราจึงสร้างกำแพงขึ้นและกำแพงทั้งสิ้นก็ต่อกันสูงครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะประชาชนมีใจที่จะทำงาน หลังจากที่ชาวยิวกลับมายังเยรูซาเล็ม และเริ่มฟื้นฟูพระวิหาร ยังมีงานสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่พวกเขาต้องทำ นั่นคือการสร้างกำแพงเมืองขึ้นมาใหม่ เนหมีข้าราชการชาวยิวในราชสำนักเปอร์เซีย ได้รับอนุญาตจากกษัตริย์ให้กลับมาเยรูซาเล็ม เพื่อสร้างกำแพงเมืองที่ปรักหักพังขึ้นมาใหม่ ทีมงานของเนหมีต้องเผชิญกับความท้าทายและการต่อต้านมากมายจากพวกเห็นต่าง ทำให้แรงงานชาวยิวเกิดความท้อแท้และเหน็ดเหนื่อยมากขึ้น แต่ด้วยความไว้วางใจในพระเจ้าและการวางแผนที่ดี ในที่สุดเนหมีก็สามารถนำประชาชนให้สร้างกำแพงเมืองจนแล้วเสร็จภายในระยะเวลาเพียง ห้าสิบสอง วัน เราจึงสร้างกำแพงขึ้น และกำแพงทั้งหมดก็ต่อกันสูงครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะประชาชนมีน้ำใจที่จะทำงาน กลยุทธ์ที่สำคัญที่ทำให้งานสำเร็จอย่างรวดเร็วคือ การให้แต่ละครอบครัวรับผิดชอบสร้างกำแพงส่วนที่อยู่ติดกับบ้านของตนเอง วิธีนี้ทำให้ไม่มีช่องโหว่ในกำแพงเมือง เหตุว่ากำแพงทุกทิศมีคนยามซึ่งเป็นคนงานเฝ้าดูอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทำให้ทุกคนมีแรงจูงใจในการทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพราะพวกเขาจะปกป้องครอบครัวของตนเองได้อีกด้วย แนวคิดนี้เป็นที่มาของคำว่าอธิษฐานแบบคนยาม ซึ่งหมายถึงการอธิษฐานอุดช่องว่าง เปรียบเสมือนการสร้างกำแพงฝ่ายวิญญาณ เพื่อปกป้องชุมชนของผู้เชื่อ และชีวิตฝ่ายวิญญาณของแต่ละคน รวมทั้งชีวิตส่วนตัวของเราเองด้วย เมื่อเราอธิษฐานวางยามเพื่อกันและกันก็เท่ากับว่าเรากำลังสร้างกำแพงหรือปราการเพื่อปกป้องพี่น้องของเรา เพื่อศัตรูจะไม่สามารถเข้ามาโจมตีผู้เชื่อตามช่องโหว่ของชีวิตและสังคมได้ คนเพียงคนเดียวไม่สามารถสร้างกำแพงได้ทั้งหมด แต่ถ้าคนยามหลายคนต่างทำหน้าที่ของเราในการอธิษฐานเผื่อสังคม คนรอบข้าง ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน และพี่น้องในคริสตจักร เราก็กำลังสร้างป้อมปราการฝ่ายวิญญาณที่แข็งแกร่ง เพื่อป้องกันการจู่โจมของศัตรูและวิญญาณชั่ว ดังนั้นการอธิษฐานของเรานั้นจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่กิจวัตรประจำวันเท่านั้น แต่เรากำลังทำงานใหญ่เป็นช่างก่อกำแพงฝ่ายวิญญาณที่มั่นคงและแข็งแรง เพื่อปกป้องดวงวิญญาณของคนจำนวนมาก เพื่อการนำวิญญาณสร้างสาวกของพระคริสต์ที่เข้มแข็ง และเพิ่มพูนคริสตจักรที่มีสง่าราศีทั่วโลก และทั่วประเทศไทย และให้เราร่วมใจอธิษฐานเพื่อพิทักษ์ชนชาติอิสราเอล และอวยพรให้แผ่นดินของพวกเขาสงบสุขร่มเย็น เป็นศูนย์รวมแห่งการทรงสถิตของพระเจ้าในวันนี้ และวันข้างหน้าตลอดไป
หัวข้ออธิษฐานในวันนี้ หัวข้อที่หนึ่ง ขอพระบิดาทรงเสริมกำลังข้าพระองค์ที่จะอธิษฐานแบบคนยามเฝ้าระวัง เพื่อการอธิษฐานเผื่อโลก สังคม ผู้เชื่อ และคริสตจักรต่างๆ อีกทั้งคริสเตียนท้องถิ่นในประเทศไทยทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด อธิษฐานหัวข้อที่สอง อธิษฐานเผื่อจังหวัดอุดรธานี ให้การจัดงานสำคัญ สอง งานในจังหวัดอุดรธานีคืองานกปจ.สัญจร โซนอีสานเหนือ ในวันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ และงานอีสานซัมมิต สองพันยี่สิบสี่ ประชุมผู้นำคริสตจักรที่ทำโครงการ หนึ่งนำสอง ในภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัด ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เพื่อให้ทั้งสองงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ และส่งผลต่อเป้าหมาย Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อธิษฐานในหัวข้อที่สามอธิษฐานเผื่อจังหวัดหนองบัวลำพู ขอการประกาศในอำเภอที่ยังไม่มีคริสตจักร คืออำเภอนาวัง และอำเภอโนนสัง ขอพระเจ้าให้การเสริมสร้างผู้เชื่อ ให้มีชีวิตที่เข้มแข็ง มั่นคงในความเชื่อ และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน สุดท้ายนี้หากพี่น้องมีพระพรแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้ เพื่อเป็นพระพรร่วมกัน ขอเชิญชวนพี่น้องส่งต่อพระพรเพื่อไปสู่เป้าหมายขับเคลื่อนพันธกิจรักประเทศไทย Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ด้วยการเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ ไลน์ Official นะครับ โดยเข้าไปที่การเพิ่มเพื่อนและพิมพ์ค้นหาว่า at LoveThailand อย่าลืมใส่ at ข้างหน้านะครับ แล้วก็สามารถกดเพิ่มเพื่อน และลงทะเบียนแจ้งชื่อจังหวัดของท่าน เพื่อร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และวันนี้นะครับพี่น้องสามารถกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เนื้อหาทั้งสิ้นนี้ปรากฏแก่พี่น้องทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับ